Blue Lock Neo Egoist League 268 เมื่อตัวของไกเซอร์สามารถทำประตูไปได้ด้วยท่าใหม่อย่างไกเซอร์อิมแพคแมกนัสคนหน้าตอนนี้ที่ได้ดูผ่าน Blue Lock TV นะฮะก็ได้คอมเมนต์ ท่านไกเซอร์ท่านไกเซอร์ ลูกยิงตะกี้บอกตามตรงว่าสวยสัตว์ ผมนี่โคตรรักมิคาเอลจัดๆเลย ยังไงซะแล้วมิเคลไกเซอร์ก็โนหนึ่งอยู่ดีโถไอ้เจ้าเนสนั่นขยะจริงๆ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ห้อง monitor room ของตึกอิตาลี เสียงของโอลิเวอร์ไอคูที่กำลังดูการแข่งเนี่ยก็ได้พูดออกมา สุดยอดเลย ไอ้เจ้าไกเซอร์นั่น จากนั้นตัวของเซนโดเนี่ยก็ได้สบถเช่นเดียวกัน ลูกยิงเมื่อกี้มันอย่างเจ๋งเลยไม่ใช่เหรอ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างที่เจ้าจักรพรรดินั่นคาดหวัง ฉันก็ไม่คิดจะแพ้หรอกนะ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอาริวจูเบ นอกจากท่ายิงที่เจ๋งขนาดนั้นแล้วท่า pose หลังการยิงก็เจ๋งไม่ใช่ย่อยราวกับว่าตัวเขาในตอนนี้เป็นตัวเอกที่กำลังได้รับรางวัล จากนั้นนิโกอิคิก็ได้พูดต่อ หรือก็คือในตอนนี้ตัวของมิเคลไกเซอร์เลิกในการหมกมุ่นกับอิซังิคุงแล้ว ไอเวนนั่นเริ่มโฟกัสในการทำประตูมากขึ้นแล้ว และจากนั้นโอลิเวอร์ไอคูก็ได้พูดอีกครั้ง จะว่าไงดีในตอนนี้เจ้าพวกนั้น เก่งกว่าที่เราได้มีการแข่งในนัดก่อนแล้ว แม้แต่กระทั่งนะตอนนี้บาสานเหมือนเช่น ก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนางั้นสินะสิ้นสุดคำพูดนั้นสมาชิกของอีเลเว่นอย่างลอเรนโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา จริงสิถ้าเป็นแบบนี้แล้วค่าตัวของไอ้เจ้าไกเซอร์นั่น อาจจะถึง 500 ล้านเลยก็ได้นะ แต่ว่าในขณะที่ตัวของลอเรนโซนั้นกำลังพูดอยู่ตัวเขานั้นกำลังกินป๊อปคอร์นอยู่ จากนั้นตัวของอาริวเนี่ยก็ได้แทรกเลย นี่ลอเรนโซตัวนายตอนนี้น่ะทำป๊อปคอร์นหกเกลี้ยงเลย ไม่มีสไตล์หรือเดียวสักนิด จากนั้นลอเรนโซเนี่ยก็ได้พูดต่อ มิคาเอล มิคาเอลทำให้ตัวของเซนโดเนี่ยก็ต้องช่วยในการหยุดลอเรนโซ เดี๋ยวก่อนสิเฟ้ยป๊อปคอร์นหกเละเทะหมดแล้ว ฉันขอโค้กที่หนึ่ง นายนะหยุดก่อนเลย และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของบาโล แล้วทีนี้นายจะเอายังไงต่ออิสงิและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเหล่ามาสเตอร์ข้างสนามเสียงของจูเลียนโลกีเนี่ยก็ได้พูดออกมา บาสานเหมือนเช่น วิวัฒนาการอีกแล้วงั้นสินะ ตัวคุณในตอนนี้ต้องการให้ไกเซอร์นั้นไปถึงจุดนั้นงั้นสิ และจากนั้นตัวของโนอาเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ยังไงซะตัวนายในตอนนี้นะควรสนใจสมาชิกของตัวเองก่อนไม่ดีกว่าเหรอราวกับว่าในตอนนี้สมาชิกในทีมนายนะกำลังสิ้นหวังแล้ว จากนั้นตัวของจูเลียนก็ได้ตอบกลับ ทุกอย่างในตอนนี้นะปกติดี เพราะยังไงซะถ้าเกิดพวกเขาแพ้นะฉันก็ไม่ได้สนใจผลลัพธ์ในการแข่งขันอยู่แล้ว ยังไงก็ตามฉันมั่นใจได้ว่าในตอนนี้ ผู้เล่นนักหลอกลวงฉันชาวชิเลียกำลังเข้าใกล้สู่ขั้นตอนการวิวัฒนาการแล้ว และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของชิโดริวเซ การระเบิดของลูกยิงตะกี้แม่งอย่างเจ๋ง แล้วเราจะเอาไงต่อ PXG ไม่สูญพันธุ์หมดแล้วเหรอ จากนั้นตัวของคาราสุเนี่ยก็ได้ตอบกลับ สิ่งที่ตัวนายควรทำในตอนนี้เลยคือการหุบปากและใจเย็นลงไอ้ปีศาจ อย่างแรกเลยคือต้องสลัดไอ้เจ้ากอยล่ามีกล้ามนั้นออกจากนายก่อน เพื่อให้ตัวนายมีอิสระในการเคลื่อนที่ และเพิ่มโอกาสในการทำประตูของเรา จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของโรคิมิสึแบบนี้มันไม่แย่ไปหน่อยเหรอ เราจะไม่แพ้ใช่ไหมเนี่ยในแมตช์นี้ ส่วนนานาเสะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตอบกลับ พวกเรามีโอกาสแพ้แน่ ดังนั้นแล้วที่เราต้องทำเลยคือการเปลี่ยนเรื่องนั้นไม่ให้เกิดขึ้น จะว่าไปแล้วลิน ตัวนายในตอนนี้นะมีแผนยังไงอยู่ สิ้นสุดคำถามนั้นเหมือนลินในตอนนี้นะฮะจะอารมณ์ไม่ค่อยดี หุบปากไปซะ ฉันกำลังคิดอยู่ แล้วจากนั้นลินก็เริ่มในการวิเคราะห์ กระแสของเกมในตอนนี้กำลังหมุนไปหาบาสาดเหมือนเช่น เพื่อไม่ให้ตัวเราต้องพ่ายแพ้กับการพัฒนาการของอิซางิ และในตอนนี้เจ้ากุหลาบฟ้านั้นก็พัฒนาการเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วในตอนนี้ปราสาทเหมือนเช่นได้กำเนิดการเล่นแบบใหม่ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ปฏิกิริยาที่ได้เกิดขึ้นของอิซางิกับไอ้เจ้ากุหลาบนั้น มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้วที่เราควรทำเลยคือ การทำลายมันทิ้งซะ ฉันจะทำลาย พวกแกเดี๋ยวนี้ สิ้นสุดคำพูดนั้นเสียงนกหวีดก็ได้ดังขึ้น และจากนั้นลินที่ได้เริ่มเขี่ยบอลก็ได้ส่งบอลไปหาตัวของนานาเสะที่นายต้องทำเลยคือ ตามฉันให้ทัน จากนั้นนานาเสะเนี่ยก็ได้ตอบกลับครับ จากนั้นการแข่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นตัวของนานาเสะที่กำลังครองบอลอยู่นั้นนะฮะก็กำลังพาลูกขึ้นแดนหน้า เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่เราควรทำเลยคือ การพยายามในการเชื่อมต่อกับลินให้ได้ในการแข่ง แต่ว่าในขณะที่ตัวของนานาเสะนั้นกำลังคิดอิซึงิเนี่ยก็ได้พุ่งตรงมาทำให้ตัวของนานาเสะเนี่ยก็ได้คิดในใจ อิซึงิคุงกะพุ่งตรงมาแต่แรกเลยงั้นเหรอ กะแย่งเราตั้งแต่เริ่มเลย สิ้นสุดความคิดนั้นเฮียวลิก็ได้พุ่งตรงมาอีกฝั่งเช่นเดียวกัน นายนะช้าไปแล้วทำให้นานาเสะนะฮะต้องกัดฟัน เวนเอ้ยแม้แต่เฮียวลิเองก็ด้วยเหรอตัวเราเองไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะโดนกดดันตั้งแต่เริ่มเกมแบบนี้ จากนั้นนานาเสะนะฮะก็ได้เลือกในการส่งบอลต่อหาลิน ลินซัง แต่ปรากฏว่าลูกบอลที่กำลังส่งไปหาลินนั้นตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ได้โผล่มาแย่งทำให้นานาเสะที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้สะบัดออกมา ไอ้ไกเซอร์ หมอนั่นอ่านเกมเราได้เหรอ จากนั้นตัวของนานาเสะก็ได้พูดกับลิน โทษที เดี๋ยวฉันจะพยายามในการนำกลับมา จากนั้นตัวของลินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้คิดในใจ ชิ อย่าบอกฉันนะว่าในตอนนี้ไกเซอร์กับอิซังิปฏิกิริยาเคมีเข้ากันแล้ว และจากนั้นเสียงเฮียวลีเนี่ยก็ได้พูดออกมา โถเว้ยไอหมอนั่นแย่งลูกไป จากนั้นอิซังิเนี่ยก็ได้พูดต่อ ถ้าอย่างนั้นเราต้องเร่งเครื่องหน่อยแล้วทำให้ตัวของลินที่ได้ฟังเนี่ยก็สามารถคิดได้ ไม่สิไกเซอร์ในตอนนี้เนี่ยแย่งลูกไป ดังนั้นเราสามารถตัดสินได้ว่าทั้งอิซึงิและไกเซอร์ทั้งคู่ไม่คิดจะเล่นบอลด้วยกันอยู่แล้ว เปรียบเสมือนกับเสือและมังกรที่ต้องต่อสู้ เพื่อแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกัน ด้วยการต่อสู้อย่างเต็มที่ และขณะที่ไกเซอร์นั้นกำลังพาบอลขึ้นแดนหน้า ตัวของคาราสุเนี่ยก็ได้โผล่มาขวาง และจากนั้นซันสึนะฮะก็ได้รีบวิ่งมา มันยังไม่จบหรอก จากนั้นตัวของคาราสุก็ได้พูดต่อ ยังได้อยู่ เราแค่ต้องหยุดเขา ส่วนโทคิมิสึตอนนี้นะฮะกำลังวิตก แบบนี้มันแย่แล้วไม่ใช่เหรอ และภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาตัวของลิน เวนเนยตัวเรามาที่นี่เพื่อตั้งใจในการทำลายอิซังิ ตั้งแต่ในตอนนั้น ตั้งแต่ในวันที่ฉันแพ้ให้กับหมอนั่น ตัวเราก็เลือกในการฝึกทุ่มเททั้งเวลาและแรง ทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำลายเจ้าหมอนั่น เพื่อการแข่งนั้นนี้ในการเอาชนะอิซังิ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ตัวเราในตอนนี้ไม่ถึงจุดนั้น ตัวเราในตอนนี้เรากับที่ตัวเรากำลังแข่ง Japan U20 นะแมตช์นั้น ความเข้มข้นในการแข่ง ความหิวกระหาย ตัวเรารู้ดีว่าในตอนนี้นะเราสามารถทำลายได้ ทั้งตัวของอิซางิและซาเอะหากเราสามารถเข้าไปถึงจุดนั้นได้ เราจะสามารถเข้าสู่ฐานะ berserker ได้อย่างต้องการ แต่ว่าณตอนนี้ตัวเรากำลังจะแพ้หมอนั่นอีกครั้งแล้วเหรอ ในตอนนี้ตัวเราเติบโตไม่ไวเท่ากับอิซางิงั้นสิชัยชนะในตอนนี้นะตัวเรานะไม่เห็นเส้นทางนั้นแล้ว ความรู้สึกที่อยากแก้แค้นตอนนี้นะกำลังพังทลายงั้นเหรอนะตอนนี้ทุกๆอย่างนะกำลังถูกทำลาย เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเราในตอนนี้ต้องการแรงกดดัน เพื่อให้เราเข้าสู่สถานะ berserker สิ้นสุดความคิดนั้นลินนะฮะก็ได้โผล่มาตรงหน้าของอิซางิและจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้หันไปหาลิน มาแล้วงั้นสินะ ไอ้บัดซบโนหนึ่ง และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock 268 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนหน้า 269 นั้นจะมีชื่อตอนว่า It's not just you หรือไม่ใช่แค่ตัวนาย เอาละนะฮะ จุดที่น่าสนใจของมังงะในตอนนี้เลยคือการเข้าสู่สถานะ berserker หรือว่าจุดที่ลินนั้นเล่นบอลแบบบ้าคลั่งที่ลินมันเคยแลบลิ้นเล่นบอลน่ะในตอนที่ลินนั้นเคยแข่งใน Blue Lock กับทีม Japan U20 อ่ะครั้งนู้นเลยนะฮะแรกๆ เป็นอย่างนั้นเลยผมคิดว่านั่นคือสถานะ berserker ดังนั้นตอนนี้ถามว่าลินเริ่มมาหรือยังลินเริ่มมาแล้วนะฮะเริ่มเอาจริงแล้ว ก็เรียกได้ว่ามาช้าแต่มานะกว่าจะมานี่เล่นเอาซักเกือบลืมตัวละครตัวนี้ไปแล้ว <laughs> พี่ลินของเรา เอาละนะฮะ ส่วนมังงะในตอนหน้าที่มีชื่อตอนว่าไม่ใช่แค่ตัวนาย อันนี้ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะฮะว่าจะเป็นตอนแบบไหน เพราะว่าเดาจากชื่อตอนแล้วพอเดาเนื้อหาออกมาไม่เคยเดาถูกจริงๆ งานคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ